สวัสดีครับ สวัสดีครับขอเสียงหน่อย คนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนคนหนึ่งที่พ้นจากใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องละเมอ ได้อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้วที่สองหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน อยากจะใช้กับเธอ MERREZ'CA มันฉันเพียงกับการรอคอย เหนื่อยไม่น้อยที่คอยเฝ้าเธอตั้งนานแต่ในนาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่าคือที่รอ จบแล้วที่สองหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีจะมีแต่เธอ ไป อยากจะ เธอเป็นคนสุดท้า คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากจะพูดกับเธอ ไม่ต้องมองไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน อยากจะใช้กับเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากจะใช้กับ สาวๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับผม ไหนใครแฟนคลับดีเจพุทธครับ จบในวันนี้มีซุปตา ก่อนถ่ายฉากนี้ไม่ต้องทาลิปสติกเลยฮะ เพราะว่ายิปโซใช้ MERREZ'CA แล้วเราก็ไปอาศัยเล็บบนริมฝีปากของยิปโซ มีใครอยากเป็นยิปโซบ้างไหมฮะวันนี้ หนู ลูกบรรลุนิติภาวะหรือยัง อะไรนะ อ๋อนี่ฮาว คนจีนใช่ไหมครับ ใช่แต่พูดไทยได้ชัดมากเลยนะ วันนี้เตรียมมาเพลงเดียวครับ อยากฟังอีกเพลงไหม แต่ว่าจะร้องไม่ได้นะ เมื่อกี้เฮียร้องนำดนตรีมีคนขำ ฝั่งนี้รักมากเพราะว่าฝั่งนี้ไม่ขำแต่ว่า ฝั่งนี้ขำไม่เกรงใจเฮียเลย สวัสดีครับ อ๋อ รักเฮียที่สุด แม่กับเฮียรักใครมากกว่ากัน อะไรนะ รักแม่โอเค ถ้าตอบว่ารักเฮียแล้วก็ ทำบุญเยอะๆนะฮะเอาล่ะเพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่ ผมมีรหัสดาวน์โหลดเป็นของตัวเอง เป็นครั้งแรก แล้วผมพูดได้เลยว่าผมเขินมากๆครับเพราะว่าในชีวิตนี้คือเราโตมากับการเป็นพิธีกรแล้วก็การเป็นดีเจแล้วก็วันนี้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วก็มีรหัสดาวน์โหลดเป็นของตัวเอง ดอกจัน1 2 3 2 3 2 3ถูกต้องใครยังไม่ดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับพี่ๆ MERREZ'CA ระหว่างว่างๆนะฮะก็ ดาวน์โหลดได้นะครับดอกจัน1 2 3 2 3 2 3จะได้ฟังเพลง Music มา
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดู รูปถ่ายที่เราชิดใกล้ อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังกางปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอ อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที ฉันกลัวใครทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมาย ฉันกลัวคำว่าเสียใจเธอรอฉันได้ ใช่ไหม สงสัย เธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ไปถามเธอ อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราไปเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที
รักเปล่า นี่ สวัสดีฮะ สอง
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราไปเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พุทธวุฒิชัย
คืนมาแล้ว
คืนแล้วนะ
ใช่หลายคนคงอิจฉาอยากจะโดนจูบบ้างก็เลยจัดการแฮ็กไอจีซะ
นี่ไงผู้หญิงคนไหนที่อยู่ใกล้คุณทุกคนจะโดนโอ๊ยตายแล้วโอ๊ย คุณคะ
คะ
ชอบผู้หญิงผิวสีใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
เท่าที่ ดิฉันตามข่าวมา ดิฉันคุณก็ชอบผู้หญิง สีผิวประมาณนี้ ค่ะ
จีบได้ไหมครับ
คุณคะดิฉันเอาเป็นผัวเลยนะคะ
ว้า ยอมไหมยอมไหมพวกเรา
หนูคะ พี่เนี่ยก็จะ40แล้วขอสักครั้งให้ชื่นใจเถอะค่ะ
ตรงนี้40ตรงนี้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ
คะ เท่าไหร่คะ
45แล้วครับผม
คือรวมกันข้างล่าง1,000 ปีแล้วนะคะ วันนี้จะมีผู้โชคดีได้มาเล่นเกมกับพุทธค่ะเป็นร้อยคนที่ฉันทำอีเวนต์มาไม่เคยเห็นใครได้ขึ้นมาเล่นเกมเป็นร้อยคนแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อันนี้ทาง MERREZ'CA เตรียมไว้คือเกมจูบเหรอฮะ
ดิฉันพูดเลยนะคะเตรียมล้างปากรอเลยนะคะ มีแปรงสีฟันก็แปรงมีอะไรขัดขอให้ขัดนะคะอะไรที่แบบว่าคุณจะชำระล้างปากคุณขอให้ทำเต็มที่แต่ตอนนี้เราแบ่งออกมาเป็น5กลุ่มด้วยกัน
ครับผม
กลุ่มละ